สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ออกบ้านออกเลาะคือเก่าเด้อพี่น้องครับนี่บรรยากาศก็ยังเป็นอึมครึมอึมครึมคือเก่านี่แหละพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับเนาะ มาหากินทางอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมถามหาหลายพันนาพี่น้องว่าฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงปลากัดเพิ่นเนี่ยเพิ่นเซาเลี้ยงบ่พะนาเราก็เป็นอาชีพเราเด้พี่น้องมาเบิ่งแล้วเราเลี้ยงคือเก่าพะนาพี่น้องครับนี่จำเราได้บ่ผมมาถ่ายแล้วจะว่าจากคลิปเราล่ะ พี่น้องหาบ่เห็นครับเพิ่นของใจลองมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ดูเพิ่นนะเอาเดี๋ยวมาทางนี้แล้วก็ตามใจ เอฟ ซี ครับเนี่ยมาพ่อเจ้าของเราคือเก่าละน่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาหน้าซื้อหยังก็เจ้าอ่ะ
ผมซื้อเสกครับ เป็นเจ้าของฟาร์มวิลินปลากัดฟาร์มครับ
นี่ผู้โด่งดังวงการปลากัดภาคอีสานละแม่นบ่ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้ข่าวว่าโด่งดังขนาดแต่ว่า เอฟ ซี หาเบอร์โทรบ่พอหรือจังไดนะตัวเนี้ย
ครับน่าจะเป็นจังสันครับ
เบอร์โทรเอาฝากเบอร์โทรเพิ่นก่อนกับฟาร์มอีหยังก็ครับเนี่ย
วิลินปลากัดฟาร์มครับ
พิกัดตั้งอยู่ไสครับ
พิกัดตั้งอยู่ที่ บ้านหาด
บ้านหาน
ตำบลบ้านเม็ง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ
อยู่ติดถนนใหญ่เนาะติด
ใช่ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ จุดสังเกตจะเป็นเสากิโลเมตรใหญ่ครับทางเขาบ้านหาดครับผม
อ๋อ ทางเข้าบ้านหานเลย
ครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า แปด หก ครับ หรือว่าจะเป็นติดต่อทาง Facebook วิลินปลากัดฟาร์มก็ได้ครับ
ครับนี่ละเอาออกก้อนหมูเลยมันบ่นะ
ครับ
<laughs> เอาไว้ทั้งหลังเพิ่นเบิ่งบ่ฮ้อนเนาะ
เปิดก่อนเลยครับ ครับ
มันมันเท่าความไม่เนาะนะเนาะเป็นเกษตรกรผันจากอาชีพหยังครับค่อยมาเลี้ยงปลากัดนี่ครับนี่
ก็เมื่อก่อนผมเป็น พนักงานขับรถฉุกเฉิน
โอ้พนักงาน
ของโรงพยาบาลครับแต่ว่าบัดที่นี่พ่อตั้งแต่ตกงานก็เลยมาเฮ็ดอาชีพ
อ๋อเฮ็ดงานโรงพยาบาล
เพาะเลี้ยงปลากัดปลาสวยงามครับ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่น้อยแล้วครับใฝ่ฝันอยากเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยแล้ว
อ๋อ ครับเลี้ยงมาจากปีแล้วครับเนี่ย
บัดที่นี่ อ่าเลี้ยงมาตอนนี้นับรวมแล้วน่าจะได้ประมาณสิบเจ็ดปีครับ
โอ้เลี้ยงมาจะโดนเติบแล้วท่านพี่น้องครับ
ครับผม
รู้ทุกซอกทุกมุมของปลากัดไปแล้วมันพอครับนี่
ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเกือบจะครบหมดทุกอย่างแล้วครับ อาจจะมีความรู้ใหม่ๆบางอย่างที่ผมยังอาจจะพอในเรียนรู้ครับแต่
อืม ครับ อ๋อ
คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ
วิชามันก็เรียนรู้ในตัวเองของมันไปโน่นน่าเนาะ
ครับผมครับ
เลี้ยงตั้งสิบเจ็ดปีวันนี้แม่พี่น้องครับบอกการตลาดนี่ครับเป็นไดพออยู่ได้อยู่บ่
ครับ การตลาดช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ ถือว่ารายได้ค่อนข้างจะไปได้สวยครับผม
โอ้หน้าฝนนี่คนที่นิยมเลี้ยงเป็นบ่ครับ
ครับผม ครับ
ลูกค้าส่วนมากสิเป็นกลุ่มประเภทใดหัดเลี้ยงไหมหรือว่าเป็นฟาร์มคือกันครับ
ลูกค้าก็จะมีหลักๆแล้วตอนนี้ก็จะเป็นลูกค้าประเภทเด็กน้อยอ่าเด็กน้อยแล้วก็วัยรุ่นที่เขาอยากจะหัดเลี้ยง
อ๋อ ครับ
หัดเพาะ ครับแล้วก็กลุ่มต่อไปก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
อืม
อ่าวัยรุ่นสร้างตัวที่เขาต้องการซื้อปลาไปขายเอากำไรจังซี่ครับ
ครับ อ๋อเอาไปตักน้ำงานจังเพิ่นว่านบ่
ครับ
ตอนนี้นี่ครับมี จากบ่อครับเพื่อนเดินจากบอน
ตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมดแปดสิบหกบ่อครับ
แปดสิบหกบ่อ
ครับ
ขยายเพิ่มหรือลดลงเนี่ยครับตั้งแต่ผมมาไทย
ขยายเพิ่มครับ
เพิ่มไปเรื่อยๆมันบ่
เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบ่อแต่ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดสิบหกบ่อแล้วครับ
อ๋อเพิ่มขึ้นแล้วเอา เบ้ากันมาตั้งโดนน้ำเบิ้นโตอยู่แบบนี้คือเป็นโอ่งไงนี่ติครับพัฒนาการเรียกใช้โอ่งไงเลยติครับบัดนี้
ครับก็เอาองค์ใหญ่ที่ว่าเพิ่นบ่ใส่แล้วครับซุมื้อนี้คนบ่ค่อยใส่องค์ใหญ่ครับไปเอามาแล้วก็มาตัด
อืม ครับ
เครื่องนึงครับ
พี่น้องเห็นโตว่าเห็นอยู่มั้งก็คำนี่เห็นบ่จะเห็นง่ายดีก็อันนั่นนอหน้าแม่นบ่นี่
ครับ
นี่เห็นครับพันธุ์นี่ยังครับเพิ่นเอิ้นนี่
อันนี้ก็จะเป็นปลาสองสายพันธุ์เทร่วมกันครับเพราะว่า
อ๋อ
จำนวนปลาเขาหลอดหน่อย ครับ
อ๋อที่ร่วมกันเลย
ครับก็จะมีหูสร้างครับหูสร้างลาเวนเดอร์นะครับนี่ครับหูสร้างลาเวนเดอร์
อ๋อ โอ้นี่หูสร้างแบบหูแพร่แว่
ครับแล้วก็ Black Star ครับนี่
แบกสตาร์นี่ดำๆนี่แบก
Black Star นี่ครับนี่ดำๆครับ
น้ำเงินนี่ดิ
น้ำเงินเป็น Black Star ที่เขายังไม่ได้ลอกครับ
อ๋อวันลอกคันใส่กระสีดำคือกัน
ครับผม เดี๋ยวเขาก็ลอกครับ
อ๋ออันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์บ่หรือตัวนุ่มนี่ครับ
อันนี้เป็นปลาพร้อมขายครับ
พร้อมขายเลย
พร้อมขายได้เลยครับ
โอ้ซ้ำนี่ได้ขายตัวละจากบาทกับพันเนี่ย
พวกนี้ขายอยู่ตัวละหนึ่งร้อยครับ
โอ้น่ะนับตัวขายตัวละหนึ่งร้อยเลย
ครับผมตัวละหนึ่งร้อยบาท
นี่พี่น้องเห็นบ่เอาแล้วเพิ่นอยู่น้ำกันเพิ่นบ่ผสมพันธุ์กันกลายพันธุ์บ่นาน
มันอาจจะมีการผสมพันธุ์ครับแต่ว่าลูกปลาจังไดกับบ่รอดครับเพราะว่ามันจะเกิดการกินไข่กัน
อ๋อก็เลยว่าเอาไว้แต่ขายอย่างเดียว
ครับ ครับเน้นขายอย่างเดียว
ขันเฮาเฮ็ดพันธุ์เฮาต้องแยกคันซั่นบ่เหลือแม่นบ่ครับ
ครับผม
อืมเอานี่เห็นง่ายดีพี่น้องอ่างใหญ่ๆนี่ได้พันธุ์เดียวกันบ่ครับนี่
อันนี้จะเป็นพวก multicolor ครับ
โอ้แดงกับมีเอามันคือคุ้นเดี๋ยวมันคือบ่ย่านคนบัดนี้
ครับ นี่ครับ อันนี้พวก multi
อ๋อเอา multicolor
ครับ
นี่มีแต่ซื้อฝรั่งมาซื้อไทยๆบ่มี นี่พี่น้องเมืองโน้นฟูองลงเองเลงอยู่ <laughs> เอามันคือเป็นจังได๋นะมื้อนี้มันคือบ่แขะ
คือปลาพวกนี้มัน มันถูกเลี้ยงให้ให้มันกินอาหารเม็ดแล้วครับมันก็เลยมาขอกินอาหารอยู่ตลอด
อ๋อ อ๋ออันนี้กินอาหารเม็ดแล้วอาหารเม็ดนี่มีขายตามร้านทั่วไปบ่ครับ
ครับ ครับ มีครับมีมี
อืมแต่ว่าตอนตอนน้อยๆนี่ต้องใส่อาหารพิเศษของเพิ่นอีก
แม่นครับ
นี่พี่น้องเห็นว่าโตฟูงลงเลียงอยู่ อาหารพิเศษก็คือลูกไหลแดงลูกอย่างเดียวพี่น้องสิเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับสิอัปเดตให้เบิ่งว่าเราเฮ็ดจังใดตอนนี้เบิ่งปลากัดก็โน่นน่าเนาะ ไอ้ซุ้มบ่มีสีนี่นี่ครับพันธุ์อีหยังนี่
พวกนี้ก็เป็น multi เหมือนกันครับแค่ว่ามันเป็นยีนด้อยครับมันก็เลยเฮ็ดให้บ่มีสี
อ๋อเป็น คุณบ่มีสีก็มีอีก นี่พี่น้องเห็นบ่ครับอันนี้เห็นง่ายดีพี่น้องครับนี่เราเลี้ยงรวมรวมหลากหลายซื้อว่าสามอ่างนี่พร้อมขายเบิดเลยสี่อ่างนี่แม่นบ่ครับ
ครับพร้อมขายครับ
แม่นมันผสมอยู่นี่มันก็กินกันเบิดคือเก่าครับแล้วว่าบ่ไก่พันธุ์ อันที่เราไปคัดเราก็สิแยกเป็นสายพันธุ์เราใดเรามันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเห็นบ่บ่ต้องห่วงเลยครับ
คือพ่อต่างๆเขาผสมพันธุ์กันเองอยู่ในเนี่ยแล้วพ่อใดใครอ่ะมันจะมีอ่าคันเป็นภาษาคนเขาเรียกว่าป่าข้างบ้านครับเขาจิ
ตาข้างบ้าน
แม่นเขาจิมาค่อยจอบกินไข่ของเขาครับกินไปกินมาเอาไปกันมาเหมือดไปเองครับ
อ้าว อ่านพี่น้องเห็นบ่เห็นคักบ่ตั้งแต่ผมถ่ายเรามามีคลิปนี่แหละที่เห็นตัวปลาคักพี่น้อง กว่าครับเบิ่งมันเลยบ่ย่านคนไทยในองค์ใหญ่เลย เหมือนเอาสาธิตการเอื้นมาให้กินเมีย อืม ว่าพี่น้องเห็นบ่อลายบ่ครับคุณ หลากหลายสีสันครับปลากัด เลี้ยงรวม นี่ครับตัว
อันนี้เลดมุกท่อง
เด็ดบุ๊ก อันนี้แพงบ่ครับนี่ราคา
จะ ทอกันครับตัวละหนึ่งร้อยทอกันครับ
โอ้อันใดที่แพงที่สุดในในสวนเจ้าในฟาร์มเจ้ารุ่นใด
ตอนตอนนี้แพงสุดก็คือตัวละหนึ่งร้อยแค่นี้แหละครับ
อ๋อแล้วต่ำสุดเด้บัดนี้
ต่ำสุดก็ตัวละสิบสามบาท
สิบสามบาทจะเป็นแบบใด
ครับก็คือเป็นปลากัดหมอตัวแม่
ตัวแม่
ครับ
อืมนี่พี่น้องเบิ่งดูว่ามี
หรือว่าจะเป็นปลาตกเกตก็ได้ครับ
หัวปลาตัวเกต
ครับพวกประมาณลักษณะ จะเล่าๆนี่ครับนี่เป็นปลาตกเกต
โอ้ โอ้คันบ่มีสีเอื้นปลาตัวเกต
ใช่ครับกระต่ำสุดอยู่ที่สิบสามบาท
สิบสามบาทพี่น้องสิบสามบาท
ครับ
แล้วลูกค้าทางไกลเดี๋ยวเพิ่นสั่งซื้อเพิ่นส่งออนไลน์ให้เพิ่นบ่เจ้าซุมื้อส่ง
ส่งครับส่ง
ส่งคือเอา
ครับส่ง
เอามันส่งจังได๋มันบ่ตายเบิดบ่ครับ
บ่ตายครับผมเพราะว่าปลาพวกนี้เป็นปลาที่ สามารถที่จะอยู่ในถุงได้
อ๋อใส่ถุงอัดออกซิเจนไปเลย
ครับ ครับ บ่ได้อัดออกซิเจนครับผมปลาพวกนี้บ่บ่จำเป็นต้องอัดออกซิเจนเหมือนปลาสวยงามประเภทอื่น
อ๋อนี่พี่น้องเห็นบ่
เขาก็มัดใส่ถุงได้เลยแค่แค่ว่าเขาเพิ่มเพิ่มพื้นที่ให้เขาได้มีอ่าอากาศจักหน่อยก็พอ
ครับ ครับ
ครับให้เขาขึ้นมาหายใจได้
อยู่ในฟาร์มเจ้านี่มีจากสายพันธุ์ครับที่แยกคัดสรรแยกได้
ตอนนี้ที่มีหลักๆก็จะมีอยู่สามสาย
ตามสาย
ครับ สามสายก็จะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นปลากัดหม้อ
ปลากัดหม้อ
ครับนี่ครับประมาณนี้ครับพวกนี้ปลากัดหม้อครับ
ใส่ปลากัดหม้อเอา เกี่ยครับแล้วแยกมาอีกเด้บอพอแม่พันธุ์นะพี่น้อง
ครับอันนี้เป็นหมอมาเล่ครับ
อันนี้สิเห็นบอครับโอ้สีน้ำเงิน บ่นี่โอ้เราก็จับได้มันบ่แคะพี่น้อง
นี่ครับ อันนี้เป็นหมอมาเล่
ออกค่ำๆเนาะอืม
ครับ
ออกมาเลย สีเดียวมันบ่ครับยี่
ก็มีหลายสีอยู่ครับมี
โอ้
ทั้งสีน้ำเงินสีเทาสีเขียวแดง
โอ้หมอมาเลยเนี่ย
ครับ
นี่มันหลายสีแต่พี่น้องจะคัดสรรแยกจังไดเนี่ยแหละพี่น้องเบิ่ง
นี่ครับอันนี้เป็นเขียว
นี่ปลานี่ก็จับง่ายนี่ออกเขียวๆฟ้า
ครับ ครับ มีหลายสีอยู่ครับ
ๆมีหลายสีพี่น้องครับมักแบบใดได้แบบใดที่
กับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผมอ่ะสิเป็นพวกปลากัดหม้อ
ปลากัดหม้อ
แล้วอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นลูกทุ่ง
เป็นลูกทุ่ง
ครับแล้วก็อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สายสวยงาม
อ๋อลูกทุ่งนี่เป็นยังไงลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งนี่ครับเดี๋ยวยางมาเบิ่งทางคุณครับผม
เอื้นว่าสายลูกทุ่งเป็นได้ <laughs> บ่อนี่บ่อว่างดีครับ
บ่นี่
บ่อนี่มีโต
ลูกปลาเขาติดหน่อยครับก็เลย
ลูกปลาติดหน่อย
ครับเลยไม่เหมือนมันเป็นบ่อว่างนี่อันนี้ลูกปลาติดหลาย
อ๋อเอา ลูกปลาติดลายสิเห็นบ่พี่น้องมืดตึ๊บเลยแล้วปลูกวัชพืชลาย ทั้งกล้องโทรศัพท์ก็บ่ดี นี่พี่น้องเห็นบอล
นี่ครับนี่พวกลูกทุ่ง
อ๋อปลากัดลูกทุ่ง
ครับ ครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คืออีสานสายกัดครับผม
เนี่ยอ๋อปลากัดพื้นบ้านเขาบอกยังไงผมบอกถือบ่
ครับ ครับ พื้นบ้าน แม่นครับผมปลากัดพื้นบ้าน
อืมปลากัดลูกทุ่งนี่คือปลากัดพื้นบ้านพี่น้อง
แค่แค่พวกนี้คือเขาจะเอามาพัฒนาสายพันธุ์ให้มันมีความทนมากขึ้นแข็งกว่าเก่า
อ๋อ
ครับมันก็เลยมีเชื้อหมออยู่ในนี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันสายพันธุ์ใดที่เขาไปกัดกันเหรอครับสนะ
ก็จะเป็นลูกทุ่งกับปลากัดหม้อครับ
อ๋อลูกทุ่งกับปลากัดหม้อ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลากัดหม้อตัวเมียที่ว่าตัวละสิบสามบาทราคาต่ำสุดนะครับ
อัน นี่โอ้นี่ปลากัดหม้อสีน้ำเงินตัวแม่
ครับ นี่พวกนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่สิบสามบาท
อ๋อ ตัวเมียตัวผู้นี่มันแยกกันยังไงครับ
มันก็จะมีความต่างตรงที่ว่าขันตัวเมียเนี่ยพวกคีบ มันจะสั่นกว่าครับ
อ๋อเอา
แต่ถ้าเกิดตัวผู้คีบเขาจะยาวกว่านิดนึง
ครับ
ครับ
เนี่ยเราเลี้ยงมาสิบเจ็ดปีแล้วแยกออกเป็นผมนี่มืดตึ๊บเลยได้พี่น้อง <laughs> เลี้ยงมาเป็นอาชีพตอนนี้การตลาดกับคนรู้จักหลายแล้วเนาะนะแม่นบ่ครับนี่
ครับก็ได้ได้ได้เป็นที่ รู้จักในระดับภูมิภาค
ครับ
ครับผมภาคอีสานก็แทบจะทุกคนนะครับที่อยู่ในวงการปลากัดกันรู้จักฟาร์ม
ครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงคือเราก็ลองทำหาตลาดเบิ่งเนาะแม่นบ่น่ะ
ครับ
บ่แม่นเลี้ยงปุ๊บสิสำเร็จคือเราเราก็สู้มาคือกันแม่นบ่ครับ
การล้มลุกคลุกคลานมาอยู่ครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ปัญปัญหาอุปสรรคที่พ้อช่วงแรกๆคือหยังครับ
แรกๆก็คือเพาะปลาแล้วลูกปลาบ่รอดครับ
ลูกปลาบ่รอด
แม่นครับลูกปลาบ่รอด
อื ม
เพราะว่าเฮาบ่มีอาหาร ให้เขาก็คือไรแดงนั่นครับสำคัญ
ไหลแดงเนาะ
ครับ
ตอนนั้นตอนน้อยๆนี่ต้องหาไหลแดงให้มันกินอาหารเม็ดกินบ่ได้
คือ สำคัญที่สุดก็คือต้องมีไรแดงครับถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีไรแดงน่ะลูกปลาจังไดเขาก็บ่รอดครับ
ไหลแดง อ๋อต้องมีไหลแดงเนาะ
ครับผม
พี่น้องอยากเห็นว่าไหลแดงเป็นจังใดค่อยต่อกันคลิปสองเนาะนะเนาะคลิปนี้ชมทั้งพี่เลยครับคืออย่างเฮ็ดอย่างไว้นี่
ครับ อันนี้สิเป็นอ่าอันนี้กำลังสิเว้าถึง อาหารที่ที่
อ๋อนี่พี่น้องนี่
ที่ผมนี่อยู่ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าโรติเฟอร์
โรติเฟอร์
ครับโรติเฟอร์ก็คือลูกปลาแรกเกิดกินได้เลยครับ
อ๋อเนี่ย
ครับแม่นครับโรติเฟอร์
บ่แม่นไหลแดงแม่นบ่ครับอันเนี้ย
ก็จะมีไรแดงปนปนมาแน่ครับแต่ว่าเน้นหนักอยู่ที่โรติเฟอร์มันสังเกตครับมันจะเป็นน้ำสีส้มๆนะครับก็คือโรติเฟอร์เกาะตัวกันเป็นก้อน
อ๋อพี่น้องเห็นบ่มัน อ๋อ ครับ
ครับมันก็เลยเห็นเป็นตัวสีส้ม
อ๋อแบบเดียวกันกับที่ไต้อยู่นี่แม่นบ่ครับนี่
ที่ใต้อยู่นี่จะเป็นไรแดงครับ
อ๋อไหลแดงไต้อยู่
ใช่ ใช่อันนี้จะแยกแยกแยกกันอยู่
อ๋ออันนั้นอันนั้นไต้บ่ได้ที่อยู่เป็นสีส้มอยู่ข้างล่าง
อันนี้คือกระจะว่ายน้ำได้เหมือนกันแค่ตัวเขาหน่อยกว่าเขาก็เลยบ่เห็นเขาว่ายน้ำ
อืม ครับ
ครับที่จริงเขาเขาเกาะกลุ่มกันอยู่
พี่น้องเห็นบ่
ครับ
ผมหมุนพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแล้วมันสะท้อนแดดพี่น้อง
ครับ
แล้วก็พอเห็นคร่าวๆอยู่หรอกครับนี่มันติ่งน้องแนงน้องแนงอยู่
เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกปลาแรกเกิด
อ๋อคันผู้ใดบ่มีอันนี้
ครับผมขันมีโรติเฟอร์
คันผู้ซื้อไปเลี้ยงคือว่ากินอาหารเม็ดเป็นแล้ว
ครับอันนั้นคือปลาที่มีขนาดใหญ่แล้ว ผมฝึกให้กินอาหารเม็ดแล้วพวกนั้นแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากจะหัดเพาะหัดเลี้ยงเนี่ยจำเป็นจะต้องมีโรติเฟอร์หรือบ่แน่ก็ไรแดง
อ๋อ ออกออกจาก ครับ อ๋อต้องหาศึกษาคือเราเด้อพี่น้องคันอยากสิเพาะพันธุ์แบบจังซี่ครับปัญหาหลักคืออาหารตอนมันเกิดใหม่เด้อพี่น้องครับนี่
ครับ ครับ
อันนี้เด้ครับพ่อแม่พันธุ์บอกเขาแยกเดียวๆสินี่
อันนี้เป็นปลา เป็นปลาเอาไว้จะขายเนี่ยแหละครับแยกเดียวเนี่ยแหละครับ
อืม แยกเดียวไว้เลย
ครับ
อยากเห็นชัดๆมาเบิ่งในทางนี้มันบอกคำในถังน้ำนี่
ครับ
นี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งเราก็คัดสรรในความสะดวกสบายให้เห็นนี่พี่น้องครับคุณ
เนี่ยครับตัวปลาก็อยู่นี่นี่
อ๋อ สูงสุดตัวละหนึ่งร้อยต่ำสุดตัวละสิบสามเด้อพี่น้องนี่
ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ ครับ
บ่ได้หาบ่เห็นใครแล้วส่งออนไลน์โลดพี่น้องคันสิขั้นมาแต่ว่าอยากมาเยี่ยมมาชมฟาร์มกับมาอะไรอยู่รถครับนี่ได้เห็นบรรยากาศดีๆคือผม ผมไทยพี่น้องเบิ่งแบบรวบๆคือเลยครับ รายละเอียดต่างๆมันมันก็มี ย่างหนาเนียนดีเป็นบ่นั่นมาสอบถามเราเองพี่น้องครับ
แม่นครับคันผู้ใดอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะการเลี้ยงการหยังการมาสอบถามเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปลา อ่าชุดพอพันธุ์
สุดพอพัน
ครับพอพันธุ์ที่เขาแยกออกมาเตรียมที่เฮ็ดเป็นพอพันธุ์ครับผม
ครับนี่
แยกออกมา
รถนอก
อันนี้เป็นหมอมาเล่สายกัดครับผม
ครับ
อันนี้จะตัวละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
นี่เลี้ยงปลาตัวน้อยๆนี่ครับซ้ำปลาหมัดบ้านเขาได้ตัวละร้อยปลานิ้นตัวบางใหญ่ได้ตัวละโลหนึ่งเด้อพี่น้องหกสิบบาทหนึ่ง
ครับ
เห็นบ่กันสร้างอาชีพเป็นแม่นบ่หน้านี่
ครับ นี่ครับ อันนี้ก็พอพันธุ์
อืม
อันนี้ก็ตัวละหนึ่งร้อยเหมือนกัน อยู่ในเนี่ยจะมีปลาทุกตัวครับ
แต่ว่าก็ อ๋อมีทุกหลุม
ให้ตีไปเลยว่าถังละหนึ่งร้อยบาท
ถังละหนึ่งร้อย
ครับ
<laughs> เก็บออกมาแล้ว
นี่ประมาณหกสิบถัง ครับ
อ๋อ ทุกมือนี่ก็ขายดิบขายดีตลอดแล้วแม่นบ่ครับ
ครับขายดีครับช่วงนี้
แต่แต่ละเดือนนี่ประเมินรายรับนี่คร่าวๆได้ประมาณเท่าไหร่ครับแต่ละเดือนที่เขาเลี้ยงแบบ
แต่ละเดือน
เอาเฉลี่ยคร่าวๆครับบ่ต้องเอาเน้นหนัก
มันจะอยู่ราวๆประมาณมือละห้าร้อยถึงสองพัน
เอา
ครับเฉลี่ยแล้วก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณเดือนละ เดือนละประมาณสามหมื่นกว่าบาท
โอ้สบายจิ๊บจิ๊บเลยแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ ครับประมาณสามหมื่นกว่าบาท
แล้ว เพราะว่าเป็นแทบสิว่าบ่แม่นเป็นอาชีพหลักปานใดมีอีกหลากหลายอาชีพบ่ครับที่เฮ็ดนี่
ครับก็จะมี อาชีพอื่นรองลงมาก็อย่างเช่น
พุ่น
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาก็เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดนาขายกา
เฮ็ดนาขายกล้าอีก
แม่นครับตรงนี้ก็ตกกาขายอยู่
โอ้เอาตกกล้าขาย
ครับ ครับ
ตกแบบใส่รถคูโบต้าบ่ครับหรือจังใด
กาก็คือสิเฮ็ดกาลักษณะเหมือนกาสมัยเก่าครับก็คือมีการหมอกมีการหมอกหน้าหมอกเข่าหมอกหยังอย่างดีแล้วก็ให้เขาเกิดขึ้นมันจะได้ลกง่ายๆครับ
อ๋อ โอ้เอา
ซึ่งกาสมัยใหม่มันลกยาก
นั่นพี่น้องมึงดู
ของผมมันเป็นกาลกง่าย
โอ
เราก็พบ้กับเราพบกับประกาศขายใน Facebook ในราคามัดละแปดบาท
ขายดีขายดีอีกเนาะ มัดละแปดบาท
แม่นครับ
ลกให้เพื่อนพร้อมบ่ครับนี่
การลกให้เพิ่นพร้อมครับแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่นมาลกเองก็มัดละห้าบาท
ป๊าด โอ้ก็ขายได้คือเก่ามันบ่ครับ
ครับผม ก็ขายได้ครับขายได้
นี่พี่น้องครับส่วนมากมันก็ห่างแค่ผายเขาไว้มันก็ตายเนาะแม่นบ่ครับก็เลยได้เอาไปซ้ำ
แม่นครับ เราก็จะมีเราก็จะมีสวนลำไย
สวนลำไยก็มีอีก
แล้วก็มีสวนบักเขียบ
ผุ่น สวนมะเขียบก็มีอีกผุ่นพี่น้องโอ้ในเนื้อที่อาณาบริเวณนี่จากไรครับเนี่ยลืมถามแต่ที่แรก
ครับ พื้นที่ยี่สิบสี่ไร่ครับ
ยี่สิบสี่ไร่ผุ่นห่อนแนวผุ่นละแม่นบ่
ครับผม แม่นครับ
อ๋อก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานอีกเนาะ
ครับ
เฮ็ดนาพร้อมหมดนะเบิ่งบ่ได้รีวิวบ้านนี่เราเบิ่งเสียงนกเสียงหยังก็มีได้พี่น้องถึงพุ่นนะ แต่ว่าผมถ่ายมาตั้งพี่ผมเลยบ่เห็นนกเนาะหน้าเนาะ เอานี่ละคลิปนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวตาม เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานี่ครับมาพ้อแล้ว พี่น้องก็ค่อยมาเบิ่งนำเราเบอร์โทรที่อยู่กันในต้นคลิปแล้วเนาะหน้าเนาะเดี๋ยวค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปไปเบิ่งการเลี้ยงอาหารสำหรับลูกปลากัดเล็กเนาะหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ